เจริญพรครับ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่วัดประยูรวงศาวาสครับ วันนี้ผมจะพามา เลาะ
ชมเจดีย์
ภายในวัด จะมีอะไรไปติดตามชมได้ครับ
ประยุรวงศาวาสวรวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร พระวิหารนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัยสมัยสุโขทัย หน้าตักกว้าง สี่จุดยี่ห้า เมตร สูง ห้าจุดเจ็ดศูนย์ เมตร มีพระนามว่าพระพุทธนาค ซึ่งปัจจุบันกำลังทำการบูรณะซ่อมแซมอยู่
ตอนนี้ผมอยู่หน้าพระอุโบสถครับไปจะพาไปชมข้างใน
พระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมแบบทรงไทยกว้าง
ดูภาพ
สิบแปดจุดยี่สี่ เมตร ยาว ยี่สิบห้าจุดยี่สิบ เมตร หลังคาลดสองชั้นหน้าบันเป็นลายดอกพุดตาน ด้านหน้าและด้านหลังมีประตูเข้าออกด้านละสองประตู หลังคามุงด้วยกระเบื้องเคลือบพระประธานในพระอุโบสถหล่อในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันเป็นปีที่เริ่มสร้างพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก หนึ่งจุดเก้าเก้า เมตร สูง หนึ่งจุดหกยี่ห้า เมตร ส่วนนี้คือพระบรมธาตุมหาเจดีย์ของวัดประยูรนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ออกมาแล้วก็ตกข้างใน
พระบรมธาตุมหาเจดีย์นี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมื่อคราวที่พระปรากรมมุนีเปลี่ยนเจ้าอาวาสรูปที่สิบ บูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์องค์เล็กรอบพระเจดีย์องค์ใหญ่ และซ่อมกำแพงรอบพระเจดีย์องค์ใหญ่ จากนั้นได้จัดงานฉลองพระเจดีย์และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานไว้บนพระเจดีย์องค์ใหญ่
เข้าไปข้างใน
We are to the
ทางขึ้น ซ้ายมือ
เดี๋ยวทางขึ้น
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนไปข้างบนก่อน กันสั่นไม่มี โชว์ชีวิตมาก หิวน้ำเย็นแล้วหิวน้ำหวานแล้ว ร่างกายต้องการน้ำหวาน
ถ้าไม่ทำมันก็ มันของเธอ สรรหาเรื่อง
มันแต่สูงครับ
ฝนหน่อยแล้ว
โมแมนเฮียกู
เหงื่อที่อะไรมันตก เขามอ ตอนนี้เราอยู่หน้าเขามอ แม่นบ่ใช่ไหมโยม ให้ให้อาหารเต่านี่ข้างในใช่ไหม
เขาโม เป็นภูเขาจำลองขนาดเล็ก ก่อด้วยศิลาตั้งอยู่กลางสระน้ำบริเวณหน้าวัด มีศาลารายรอบแปดหน้า ตั้งอยู่ริมสระน้ำ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีบันไดขึ้นสู่ยอดเขา บนยอดเขาเป็นที่ตั้งพระสถูปหล่อด้วยทองเหลืองลงรักปิดทอง สำหรับบรรจุพระพุทธรูปสำคัญไว้ภายใน สระน้ำที่ล้อมรอบภูเขาจำลองเต็มไปด้วยเต่าและตะพาบน้ำ
นี่อะไรหมูยอใช่ไหม
ลูกชิ้นลูกชิ้น
อ๋อลูกชิ้น โอ้ย งานรู้งานเต่ามาละ อ่ะมารู้งานอ่ะ นี่ รู้งานรู้งาน อ่างาม งาม นี่นะ อันนี้ก่อนนี่ก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนอ้ามอ้าม กินลูก อ้าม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  อ้ามดิลูกอ้ามเออ
สำหรับการมาเลาะใน
Do
อี พีนี้
ba do ba do ba do
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่
ba do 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 do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do do ba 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 do do ba do.
อี พี หน้า